สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านกับวันจันทร์ที่ 5 กันยายน 2022 นะครับ วันนี้มาพร้อมกับ Fear and Greed Index ที่ 23 จากเมื่อวานนี้ 20 ดีขึ้นมา 3 ขีดนั้นเพื่อน เพื่อนสมาชิกถามเข้ามาบอกว่าคุณบอลข่าวที่สหรัฐอเมริกาจะจับเฮียตี๋ CZ จะเป็นอย่างไร และถ้ามีเหรียญอยู่ใน BNB จะทำอย่างไรดีครับ ก็เรื่องนี้นะครับผมมองว่าเป็น FUD ที่ไม่มีวันจบสิ้นนั้นเพื่อน แต่ไม่น่าจะมีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับ ส่วนตัวผมก็ยังมั่นใจใน Binance และ BNB นะครับ และเราอ่านข่าวเกี่ยวกับพี่ตี๋ CZ ถูกสืบสวนสอบสวนจากสหรัฐอเมริกาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝั่งกระทรวงยุติธรรม แล้วก็ฝั่งกลตสหรัฐอเมริกาเนี่ย เราอ่านเรียกว่าแทบจะทุก 6 เดือนนะครับ ถ้าเรามาดูข่าวเก่าๆนะครับ 13 พฤษภาคม 2021 กระทรวงยุติธรรมสหรัฐอเมริกาสอบสวน Binance กรณีฟอกเงินกับเรื่องภาษี 20 กันยายน 2021 ทางการสหรัฐอเมริกาเพิ่มข้อกล่าวหากรณี Insider Trading กับบริษัท Binance และล่าสุดนะครับ ทางการสหรัฐอเมริกาสืบสวนข้อมูลเพิ่มเติมหรือสืบหาข้อมูลเพิ่มเติมกรณี CEO บริษัท Binance เอี่ยวฟอกเงินสกุลดิจิตอลนะครับ คือผมมองว่าทั้งทางการสหรัฐอเมริกาและคู่แข่งของ Exchange Binance เนี่ย จ้องจับผิดและจ้องที่จะ discredit พี่ตีตลอดไปนั้นเพื่อน ซึ่งพี่ตีเนี่ยทุกครั้งที่ถูกกล่าวหาไม่เกิน 24 ชั่วโมง แกจะออกมาโพสต์ใน Twitter นะฮะ แกจะออกมาแก้ข่าวหรือออกมาชี้แจง โดยที่ไม่เคยหายไปไหนเลยนั้นเพื่อน และแกก็บอกมาโดยตลอดว่าตั้งแต่ปี 2020 แล้วนะฮะ ทางการสหรัฐอเมริกาต้องการข้อมูลอะไร แกก็จะยื่นให้นะครับ ก็อย่างที่เรียนนะฮะ ผมมองว่าแกคงโดนจับผิดไปตลอดชีพนั้นเพื่อน การที่เป็นคนเชื้อสายจีนเนี่ย ถึงแม้ว่าแกจะสัญชาติแคนาดาก็ตามนะฮะ ผมว่าสื่อข่าวบางสาขาเนี่ย หรือคนในตะวันตกบางคนเนี่ย ก็ระคายเคืองกับความที่แกเป็นคนจีนอยู่แล้วนะครับ และแกดันมาเป็น CEO ของ Crypto Exchange ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนั้นเพื่อน เพราะนั้นการอิจฉาริษยามันต้องมีนะครับ ถ้าเกิดพี่ตีเป็นวิลเลียมซีซีจอห์นสันอย่างเงี้ย ผมว่าป่านนี้แกได้รางวัล Nobel Prize ไปแล้วนั้นเพื่อน ก็ทั้งนี้ในมุมมองของผมกับพี่ตีเนี่ยในวันนี้เนี่ยผมมองว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ ทั้งนี้อนาคตก็ต้องว่ากันอีกทีนั้นเพื่อน กาลเวลาพิสูจน์คนนะครับ คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับ ต่อไปมาอัปเดตข่าวของ Algorand กันนิดนึงนั้นเพื่อน เมื่อต้นปีที่ผ่านมาถ้าใครจำได้นะครับ FIFA จับมือกับ Algorand นะฮะ รู้สึกว่ามันไตรมาสที่ 2 ของปีผมอ่านข่าวนี้ไป แล้ววันนั้นมันก็ดันเหรียญ Algo ของเรามา 20-30% ภายในวันเดียวนั้นเพื่อน ล่าสุดนะครับ มีข่าวออกมาว่า FIFA เนี่ยประกาศจะเปิดตัวโครงการ NFT Collectible บน Algorand Blockchain ก่อนการแข่งขันฟุตบอลโลกในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับ เขาบอกว่าแพลตฟอร์มที่ชื่อ FIFA Plus Collect เนี่ยจะเปิดตัวในปลายเดือนนี้นะครับ ซึ่งจะเกี่ยวข้องกับศิลปะและภาพจากกีฬาฟุตบอลโลก โดยทางประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรกิจของ FIFA เนี่ยเขาบอกว่าภาพ NFT ที่ระลึกนี้จะเป็นโอกาสที่แฟนบอลทั่วโลกเนี่ยสามารถเข้าถึงผู้เล่นนะครับ แล้วก็เข้าถึงช่วงเวลาและความทรงจำดีๆ กับการแข่งขันกีฬาฟุตบอล ซึ่งจะถูกบันทึกลงบน NFT แพลตฟอร์มของ FIFA บน Algorand Blockchain นะครับ ก็เพื่อนๆนึกภาพนะครับ แฟนบอลทั่วโลกเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดต้องมี 4-5 พันล้านคนนะครับ เพราะนั้นผมว่าข่าวแบบนี้เนี่ย มันจะเป็นโฆษณาที่ทำให้อุตสาหกรรม NFT ออกมาเฉิดฉายอีกครั้งในอนาคตอันใกล้นี้ก็ได้นั้นเพื่อน ก็ต้องมาจับตาดูกันนะครับ ส่วนตัวผมชอบ Algorand อยู่แล้วนั้นเพื่อนถึงแม้ว่าจะถือไม่เยอะนะฮะ เพราะว่าโปรเจกต์ของเขาเนี่ยออกแบบมาที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับทำในเรื่องของ sustainable energy นะฮะพวกโปรเจกต์ที่เขาจับมือด้วยเนี่ย มันก็เป็นในลักษณะของโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับ sustainable energy ทั้งนั้นเลยนั้นเพื่อนก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับวงการ NFT ของเราสำหรับ Algorand แล้วก็สำหรับ FIFA นะครับ คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานั้นเพื่อน ต่อไปนะครับมีรายงานออกมาจากประเทศเกาหลีใต้เพื่อนๆ เขาบอกว่าช่อง YouTube ของรัฐบาลเกาหลีใต้เนี่ยถูกแฮ็กเป็นเวลา 4 ชั่วโมงเมื่อวานนี้ และถูกเปลี่ยนชื่อเป็น SpaceX Invest โดยมีการเปลี่ยนคอนเทนต์เป็นการถ่ายทอดสดข้อมูลเกี่ยวกับ Cryptocurrency สร้างความตกอกตกใจให้คนในเกาหลีใต้นะครับ ก็สรุปคือนะฮะช่อง YouTube รัฐบาลเกาหลีใต้ ซึ่งปกติเขาใช้ช่องนี้ในการเผยแผ่ข่าวสารโปรโมทในเรื่องของวัฒนธรรม ในเรื่องของกีฬาและการท่องเที่ยวเนี่ย ปรากฏว่าอยู่ดีๆ กลายเป็นช่อง SpaceX Invest นะครับ ที่โชว์หน้าของป๋า Elon ของเรา พูดถึงบริษัท Tesla กับการลงทุนเกี่ยวกับ Bitcoin และการที่บริษัท SpaceX รับ Dogecoin เพื่อนๆ ซึ่งทางการเกาหลีใต้ก็สามารถกู้บัญชี YouTube นี้กลับมาได้ภายใน 4 ชั่วโมงนะครับ หลังจากที่มีรายงานออกมาจาก Google นะครับว่าข้อมูล username แล้วก็ password เนี่ยถูกแฮกเกอร์นำไปใช้ล็อกอินแล้วก็ทำไลฟ์สดนั่นเองนะครับ ก็ถ้าให้ผมเดานั้นเพื่อนผมว่าวัยรุ่นเกาหลีใต้อาจจะเฮฮากับข่าวนี้มากกว่านะครับ ส่วนผู้ใหญ่อาจจะมึนๆนะอะไรเนี่ยอยู่ดีโผล่ขึ้นมาเป็น SpaceX Invest นะครับ คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานั้นเพื่อน ต่อไปนะครับมีข่าวออกมาจากประเทศสิงคโปร์ซึ่งเป็นข่าวที่ดังพอสมควรแล้วก็ กระทบต่อการท่องเที่ยวไทยพอสมควรนั้นเพื่อน ข่าวนี้เขาบอกว่าตุ๊กตุ๊กไทยโกงค่าโดยสารชี้หน้าด่า ตบกล้องนักท่องเที่ยวท้านักท่องเที่ยวให้ถ่ายป้ายทะเบียนเลยนะครับ ก็ทั้งที่ทะเลาะกันแค่เรื่องค่าโดยสารเขาบอกว่า$6เท่านั้นเองนะครับ คือก่อนอื่นต้องขอเรียนนั้นเพื่อนผมเข้าใจว่าผมแล้วก็เพื่อนๆทุกคนเนี่ยเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะครับเราไม่รู้ว่าลุงแท็กซี่ผิดหรือนักท่องเที่ยวผิดทั้งนี้มันเป็นประเด็นที่พอผมเข้าไปอ่านช่องคอมเมนต์ของข่าวนี้เนี่ยมันก็อดสะเทือนใจไม่ได้นั้นเพื่อนว่าต่างชาติที่มาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยคิดยังไงกับ ตุ๊กๆแล้วก็แท็กซี่ในประเทศไทยนะครับ ก็ผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดมันมี decentralized taxi มันก็คงจะดีนะฮะปรากฏพอเข้าไป Google นะฮะมันมีเพียบเลยเพื่อนๆระบบ decentralized taxi ในต่างประเทศตอนนี้เริ่มปรากฏตัวแล้วนะครับซึ่งมันเป็นระบบที่ไม่มีตัวกลางนะฮะ เหมือนกับยกตัวอย่างตัวกลางที่เป็นแบบ Uber อย่างเงี้ยนะฮะ Uber ก็จะต้องเป็นตัวกลางในการให้บริการระหว่างลูกค้ากับคนขับนะฮะคนขับก็ถูก Uber หักตังค์นะครับผู้โดยสารก็ถูกหักค่าการใช้แพลตฟอร์มของเขาเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ยมันเป็นแท็กซี่ 3.0 เพื่อนๆลอง Google ดูนะเพียบเลยนะครับก็ตรงนี้ทำให้คนขับแทบจะรับเม็ดเงินเกือบเต็มๆเลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างมันใช้ระบบ AI ในการเชื่อมต่อมันมีระบบ governance มีโทเค็นที่ แบ่งผลตอบแทนให้กับชุมชนให้กับคนขับโดยไม่ต้องหักเปอร์เซ็นต์นะครับเขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยมันส่งผลให้ช่วยในเรื่องของการลดการปฏิเสธผู้โดยสารแถมราคาถูกเพราะไม่มีตัวกลางที่จะเก็บค่าบริการนะครับซึ่งผมอยากรู้ว่าเนี่ยเมื่อไหร่ประเทศไทยจะมีนะฮะ ถ้าพูดกันตามความจริงเนี่ยก็คงเป็นได้แค่ฝันนั้นเพื่อนเมืองไทยเนี่ย ยากนะที่ขนส่งจะรองรับอะไรแบบนี้แต่ถ้ามันเกิดขึ้นเพื่อนๆนึกภาพว่ามันจะเป็นสยามเมืองยิ้มแบบเต็มรูปแบบยังไงนะเพราะว่ายกตัวอย่างบรรยากาศวันจันทร์แบบนี้ฝนตกรถติดแบบนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าถ้าเกิด คุณไปสมัครงานเนี่ยโอกาสที่บริษัทจะรับคุณมีมากกว่าแท็กซี่จะรับผู้โดยสารเพื่อนๆคิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับเช่นเคยนั้นเพื่อนการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม